มีคติหนึ่งที่เราคงพอ คุ้นๆแล้วก็เราคงได้ยินกันบ่อยเนาะก็คือคติที่ว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนาะคือก่อนหน้านี้ผมก็ยึดติดกับ คตินะหนักมากเนาะเวลาทำอะไรเนี่ยก็จะลงมือทำด้วยตนเองเลยไม่เคยขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นนะครับแล้วก็เวลามีปัญหาอะไรนะคิดว่าตัวเองนะเป็นคนก่อปัญหาขึ้นมาจะต้องแก้ไขปัญหาด้วยตนเองไม่เดือดร้อนคนอื่นเนี่ยครับมันดูฟังดูเหมือนดีเนาะว่าไม่เดือดร้อนคนอื่นแต่จริงๆแล้วมันหนักมากๆเนาะการที่เราจะต้องทำอะไรคนเดียวแก้ไขปัญหาคนเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาผมจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะผมจะตั้งใจทำด้วยตนเองอย่างดีที่สุดเริ่มต้นด้วยตนเองแล้วก็จะไม่กระทบกับใครเนาะแล้วถ้าสิ่งที่ทำนั้นนะมันไม่เป็นตามที่คาดหวังนะผมจะหัวเสียมากๆเลยและรู้สึกว่าทำไมมันไม่เป็นตามที่เราคิดทำไมไม่เป็นตามที่เราหวังไว้นะครับจนครั้งหนึ่งผมได้มีโอกาสได้รู้จักกับชุมชนหนึ่งได้รู้จักกับครอบครัวหนึ่งที่มีพระคริสต์เป็นศูนย์กลางนะครับผมได้ลองเปิดใจและลองเอาตัวเองเข้ามาศึกษาแล้วก็เข้ามาอยู่ในชุมชนนี้นะครับก็ผมเพราะว่าชุมชนนี้ก็เป็นชุมชนที่มีพระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลางเนาะผมได้ลองรับพระคำของพระองค์ได้ลองเข้ามาอยู่กับผู้คนมากมายรับการเปลี่ยนแปลงรับคำสอนและให้พระองค์นั้นเปลี่ยนแปลงจิตใจนะครับผมรู้สึกเหมือนว่าผมเพิ่งออกจากกาลาเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนกับผมเวลาจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเหมือนผมเริ่มต้นในความมืดแล้วก็เดินในความมืดแล้วพยายามที่จะคำหาทางออกด้วยตนเองเนาะ แต่พอมีพระเยซูนะครับมันก็เหมือนกับเรามีอยู่ในความมืดแต่เราว่าเรามีไฟฉายเรามีเพื่อนเดินทางเรามีที่ปรึกษาคอยชี้แนะแนวทางที่ปรึกษาคอยชี้แนะแนวทาง ช่วยให้เราออกจากความมืดได้ไวยิ่งขึ้นแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นเลยครับ
ก่อนที่จะมาเชื่อพระเจ้าเนี่ย ชาก็ใช้ชีวิตในความบาปมามากเหมือนกัน อยู่กับความเห็นแก่ตัวรักโลภโกรธหลงแล้วก็วนเวียนกับอบายมุข ก็เห็นชาตัวเล็กๆแบบนี้ ก็สู้คนเหมือนกันค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย ใครแรงมาเราก็แรงกลับ ใครไฟมาเราก็ไฟกลับเหมือนกันคือเราจะไม่เป็นคนที่ ให้ตัวเองถูกกระทำอยู่ฝ่ายเดียวก็หลังจากที่ชาได้มาเชื่อพระเจ้าชีวิตของชาก็เปลี่ยนไปคือชีวิตของชาเป็นของพระเจ้าไม่ได้เป็นเหมือนคนบาปบนโลกนี้อีกต่อไปพระเจ้าเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของชาชาได้รับ การดูแลสั่งสอนได้ใกล้ชิดพระเจ้ามากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญได้นำคำสอนของพระเจ้าไปปรับใช้กับการ ดำเนินชีวิตซึ่งเราเลือกที่จะสร้างความสุขให้กับตัวเองแล้วก็ผู้อื่นมากกว่าที่จะไป กดดันกับเรื่องที่ไม่ดี สิ่งที่ชารู้สึกว่าตัวเองได้รับการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดในชีวิต จากการที่มาเชื่อพระเจ้าแล้วชาสัมผัสได้ก็คือการให้อภัยค่ะ เพราะว่าถ้าเรายังหมกมุ่นอยู่กับความโกรธแล้วก็ความขมขื่น ในคำสอนของพระเจ้าได้บอกไว้ว่าให้เราตอบสนองกลับไปด้วยความเมตตาแล้วก็การให้อภัย ซึ่ง การที่เราเชื่อฟังพระเจ้า เราได้ใกล้ชิดพระเจ้าได้รับคำสอนจากพระเจ้าทำให้เราได้ให้อภัยคนที่เราเกลียดได้ ง่ายขึ้น และที่สำคัญเรายังอธิษฐานอวยพรเผื่อเขา ซึ่งในคนทางโลกเนี่ยไม่มีใครอยากที่จะอวยพรให้กับศัตรูของเรา มีแต่จะแช่งสาปเนาะก็ขอบคุณพระเจ้าที่ เราได้ใกล้ชิดพระเจ้าแล้วเราได้เชื่อฟังคำสอนของพระเจ้า ซึ่งเราเอามาใช้ เราเลือกที่จะเดินกับพระเจ้าเชื่อฟังคำสอนของพระเจ้าแล้วก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคนที่เติบโตหลังจากที่ได้รับเราได้ให้อภัยให้กับเขาเนี่ยก็คือตัวเราเองเราจะเติบโตแล้วก็เข้มแข็งขึ้นในทางของพระเจ้าแล้วพร้อมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่จะเข้ามาอีกค่ะขอบคุณค่ะ
หลังจากที่ผมได้มา เชื่อพระเยซูคริสต์นะครับ ก็ ก่อนหน้านี้เนาะผมก็มีคำถามในชีวิตอยู่ข้อหนึ่งที่ผม พยายามหาคำตอบนะครับก็ คือว่าทำไมผม รู้ว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหน ไม่ดีนะครับรู้ผิดชอบชั่วดี แต่ว่าในภาคปฏิบัติทำไมผมกลับทำไม่ได้และบางครั้งกลับทำออกมาตรงกันข้ามเนี่ยครับก็เป็นสิ่งที่ผมกำลังหาคำตอบ และขอบคุณพระเจ้าครับผมได้รับคำตอบหลังจากที่ผมได้มาเชื่อพระเจ้า ได้มาเชื่อพระเยซูคริสต์นะครับผมได้มีชีวิตอยู่ในคริสตจักรนะครับ ได้รับความรักของพระเจ้านะครับได้รู้ถึงว่าพระเจ้ารักผมแล้วก็ยอม ให้พระเยซูคริสต์นะครับให้มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนะครับเพื่อชำระให้ผมบริสุทธิ์ความบาปนี่เองครับที่ทำให้ ผมอ่อนแอแล้วก็ไม่สามารถ ทำในสิ่งที่ ตั้งใจหรือว่าคิดไว้ได้นะครับทำให้ เหมือนกับเราเป็นทาสของความบาปก็ผมก็เชื่อว่า สิ่งนี้ก็มีอยู่ในมนุษย์ของเราทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าครับผม ก็ได้รับคำตอบนี้แล้วก็มีชีวิตอยู่ในคริสตจักรอยู่ในชุมชนของพระเจ้านะครับได้รับความรักได้ซึมซับเอาความรักของพระเจ้านะครับเข้ามาเติมเต็มในหัวใจของผม ทำให้ผมได้ใช้ ความรักของพระเจ้านะครับเป็นแรงขับเคลื่อนนะครับในการดำเนินชีวิตในการทำสิ่งดีๆต่างๆนะครับได้สามารถทำได้อย่างอัศจรรย์นะครับเพราะว่า มีความเข้มแข็งขึ้นมีความกล้ามากขึ้นนะครับ แล้วก็ มีพระเจ้าได้เปลี่ยนแปลงชีวิตผมเปลี่ยนแปลงความคิดผมหลายอย่างนะครับทำให้ เราได้พบคำตอบของชีวิตนะครับเช่นเดียวกับผมด้วยเช่นกันนะครับเพราะ พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าที่ไม่เพียงแค่ มาเปิดประตูรอเราแต่พระองค์กำลังตามหาเราอยู่นะครับ ตามหาแล้วก็เคาะประตูหัวใจเราอยู่ตอนนี้ครับเพียงแค่เราเปิดใจนะครับยอมรับพระองค์พระองค์ก็จะเข้ามานะครับช่วยเติมเต็มในชีวิตของเรานะครับ สุดท้ายนี้พระเยซูเป็นคำตอบของชีวิตจริงๆในชีวิตของผมนะครับก็สุดท้ายนี้ขอพระเจ้าอวยพรครับขอบคุณครับ